โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีอ่าท่านผู้ชมขอมานะครับผมว่าขอให้ทำอ่าปุ่ม GUI ที่จะเป็นอ่าปุ่มกดแล้วตายแล้วก็ปุ่มที่กดแล้วเกิดใหม่นะครับผมมันก็จะอารมณ์เหมือนอ่าปุ่มฆ่าตัวตายแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตนะที่ผมเข้าใจโอเคอย่างแรกที่เราจะมาทำก็คือ GUI นะผมไปที่ Starter GUI นะผมทำการเพิ่มเจ้าตัวของ ScreenGui เข้ามานะครับผมจากนั้นเนี่ยทำการเพิ่มเฟรมเข้ามาผมพร้อมกับตั้งชื่อว่าเอ่อ main frame แบบนี้ จากนั้นเนี่ยผมจะให้เจ้าตัวเฟรมเนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงกลางนะผมสุดขอบจอเลยนะผมให้เราไปที่ property ในส่วนของ anchor point นะผมให้ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็เออหนึ่งนะผมก็คือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันก็จะเป็นอ่าแกนเอ่อแกน x เนาะแล้วก็หนึ่งคือแกน y แล้วก็ปรับให้สุดของแกน y อยู่ข้างล่าง แกน x เนี่ยก็จะเป็นขนาดข้างๆของแนวนอนของจอ ศูนย์จุดห้า ก็คืออยู่ตรงกลางนั่นเอง ต่อไปเราก็จะมาปรับที่ตำแหน่งของ position นะผมก็คือปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วนะผม เอ่อ ใครที่งงแล้วก็สามารถกดดูได้หรือเปล่า มัน มันไม่บอกหรอ อ๋อ นี่ไง มันบอกเห็นไหม ก็คือแกน x เนี่ยเราปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ตามแนวนอนใช่ไหม ถ้าเป็น ศูนย์จุดแปด มันก็จะขยับไปข้างหน้า ส่วนแกน y เนี่ยเราจะปรับเป็น หนึ่ง ก็คือล่างสุด ถ้าปรับเป็น ศูนย์ มันก็จะอยู่ข้างบนสุดของแกน y นะผม โอเค ซึ่งเราจะปรับตรงขนาดของสเกลนะ จำไว้ เราจะไม่ปรับของ offset นะผม ว่ามันจะเคลื่อน โอเค ตอนนี้คือเราได้ละ เราก็จะมาขยายขนาดของมันนะผม โดยที่ไปที่ไซส์นะผมปรับ เอ่อ เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ อ่า แบบนี้เลย ก็จะเป็นกรอบเฟรมที่เราจะใส่ปุ่มเข้าไปนั่นเองนะผม ซึ่งผมก็จะให้มันมีความโปร่งใสอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผม จากนั้นเนี่ยจะตกแต่งนิดหน่อยโดยการบวกพิมพ์ว่า ยู ไอ corner เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นลบมุมของมันออกผม แล้วก็มาปรับมุมได้นะว่าอยากให้มันลบเยอะไหม ถ้าอยากให้มันวงกลมเลยก็ ห้าสิบ ปุ่มเห็นไหมมันก็จะเป็นวงกลมเลย แต่ผมไม่ชอบนะผมเอาสักประมาณ ศูนย์จุดสาม อ่า ประมาณนี้ ก็เยอะอยู่ดีนะ ศูนย์จุดห้า โอเค ผมขอประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการเพิ่มปุ่มเข้าไปเลยนะครับผม ก็อย่างที่เขาบอกน่าจะมีปุ่ม อ่า เกิดใหม่ก็เหมือนปุ่มรีเซ็ต แล้วก็ปุ่มที่กดแล้วตายก็คือปุ่มฆ่าตัวตายแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็จะมาทำเป็น เอ่อ เอ่อ เฟรมแล้วกันเนาะ จริงๆเราจะใส่ปุ่มไปเลยก็ได้นะ โอเค เราจะไม่ยุ่งยากเยอะเนาะ เราจะใส่เป็น อ่า ปุ่ม text box นะครับผม โดยปุ่มแรกเนี่ยผมจะให้มันชิดตรง ตรงนี้มุมขวานะผม เป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 ปึ๊บ อ่า แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า อ่าฮะ ในแกน เอ้ย ผิดดิ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็น หนึ่ง เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ประมาณนี้แหละ แล้วก็ เอ่อ ปรับนี่เป็น ศูนย์จุดห้า ปึ๊บ โอเค มันก็จะชิดอยู่ฝั่งขวานะผม ตรง anchor point เป็น หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ตรง position เป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม อ่า ปุ่มอะไรดี ปุ่ม reset เนาะ เป็น respawn แล้วกันเนาะ respawn button นะผม แล้วก็ทำการ Ctrl D ที่ปุ่ม respawn button อีกอัน ปึ๊บ เปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ เอ่อ เอาไปเลยอะไรดี Q Kill yourself อ่ะ Q เฉยๆแล้วกัน อ่ะ Kill button ก็คือปุ่มฆ่าตัวตายนั่นเอง แล้วก็จะปรับให้มันเป็น ศูนย์จุดห้า กลับกันนะผม ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเป็น เอ่อ นี่เป็น ศูนย์ อันนี้เป็น หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ จริงมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เอ่อ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ปรับตำแหน่งของแกนนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ นี่เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์ โอเค เอ่อ ตัวนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นแกน y โอเค ประมาณนี้ ก็คือปรับตรง anchor point เป็น ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับผม แล้วก็ตรงของ position เป็น ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ นะผม มันก็จะอยู่ชิดฝั่งซ้าย ตอนนี้เราจะมี สอง ปุ่มแล้ว ต่อไปผมจะทำการ เอ่อ เราจะต้องลดขนาดมันลงมานิดนึงนะ อ๋อ เรายังไม่ เรายังไม่ได้เปลี่ยนขนาดของทั้งสองปุ่มนะครับผม อันนี้เป็นสักยาวสัก ศูนย์จุดห้า แล้วก็ เอ่อ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง แล้ว ศูนย์ โห เล็กไป สักสี่ไปไหน แล้วก็นี่สัก สาม โอเค นี่ก็สัก ห้า แล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ผมก็ copy อ่า ขนาดไซส์ของปุ่มตัวนี้ที่ออกแบบมาไปให้กับปุ่ม Q button นะผม ปึ๊บ แบบนี้นะผม ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันชิดขอบมากเนี่ย เราก็มาเพิ่มตรง เอ่อ position ตรงนี้ก็ได้นะ เอาสัก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วพอเนาะ ปึ๊บ แบบนี้ ส่วนเจ้าตัวของ respawn button ก็เหมือนกัน มาลดตรงนี้แทนนะ ศูนย์จุดเก้า โอเค ประมาณนี้ ก็คือทุกคนก็ถ้าเกิดทำความเข้าใจกับแกน x แกน y ในตำแหน่งของ position position แล้วก็ของ anchor point เนี่ย เราก็สามารถปรับตำแหน่งให้มัน เอ่อ ตามที่เราต้องการได้นะผม โอเค ต่อไปผมก็จะก๊อป เอ่อ ยู ไอ corner มาให้ทั้งสองอันนะผม โดยการ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl เลือกอันนี้ Ctrl ค้างนะผม แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็กด Ctrl Shift V มันก็จะวางเข้าไปในนี้ เราก็จะปรับค่ามันไปสัก ศูนย์จุดเก้า แล้วกัน เออ อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันเนาะ เยอะหน่อย เอ๊ะ ห้าพอ อืม ไม่ชอบเลย มันกลมกันอะ เออ ประมาณนี้ โอเค เราก็จะได้มาสองปุ่มแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนชื่อให้กับปุ่ม respawn เนาะ ผมจะเปลี่ยนคำว่า จะเอาเป็น จริงเราใส่เทคเป็นภาษาไทยก็ได้นะ เป็นแบบเกิดใหม่อย่างเงี้ย อีกอันก็เป็น ข้าตุโตย มัน มัน มันดูร้ายแรงเกินไปไหมเนี่ย เอาเป็น ตายซะ <laughs> เราก็สามารถปรับให้ขนาด เอ่อ ตัวหนังสือเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาได้เห็นไหม กดที่ text scale นะ ผมคุมสองปุ่ม แล้วก็ตั้งค่าพร้อมกันเลย กดที่ rich text ด้วย ปุ๊บ มันก็จะอยู่เหมือนตรงกลางเนาะ แล้วก็เราก็จะได้ปุ่มสองปุ่มแบบนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถตกแต่งได้นะครับผม ผมก็อาจจะตกแต่งใช้ เอ่อ ยู ไอ เนาะ ทำการกดที่ respawn button แล้วก็กดบวกเพิ่มคำว่า ยู ไอ ยู ไอ gradient แบบนี้ ปุ๊บ มันก็จะได้เจ้าตัว ยู ไอ gradient มานะผม จะให้ไปที่คำว่า color นะผม กดจุดสามจุดตรงนี้ ปุ๊บ ผมก็ อ่า ปุ่มเกิดใหม่เนี่ย ผมอาจจะใช้เป็นสีเขียวเนาะ ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเป็นการเล่นไล่สี gradient เข้าไปนะผม เราก็อาจจะใส่สีต่อไปได้ ตรงนี้ แบบนี้ ก็ได้ หรือจริงๆจะเป็นสีเข้มมาก่อนนะผม มันก็คือการไล่สีแบบ gradient นั่นเอง มันก็จะทำให้ปุ่มคุณดูสวยขึ้นนะครับ อ่า แบบนี้ แล้วกด close นะผม มันก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แล้วก็สามารถปรับได้นะว่าอยากให้ เอ่อ มัน มันอยู่ในแกนไหน เก้าสิบ มันก็จะเริ่มจากข้างบนลงมา ถ้าลบ เก้าสิบ เนี่ย มันก็จะอยู่ข้างล่างนะ แบบนี้ ก็ทุกคนสามารถปรับได้ ความจางก็ปรับได้นะผม จะให้มันจางยังไงเท่าไหร่ โอเค ผมก็น่าจะเอาเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ย ผมจะขอเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีขาวนะผมไปที่ text color นะผมของเจ้าตัวปุ่มสองปุ่มนี้ text box นะผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ปึ๊บ อ่า มันก็จะไม่เห็น <laughs> โอเค เราเป็นสีดำนี่แหละ แล้วก็ก๊อปไปเลยนะ เอาไปให้กับ Q button เหมือนเดิม copy shift V ปุ๊บ แล้วก็แค่เปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงนะผม แบบนี้ อันนี้ก็เป็นสีแดง อ่า อันนี้ก็เป็นตาซ้ายกับเกินใหม่ จริงเราก็สามารถเพิ่มพวก ยู ไอ stroke ได้เนาะ ให้มันสวยขึ้น ตัวนี้ ปุ๊บ มันก็จะเป็นขอบขึ้นมาแล้วก็สามารถเป็นสีได้ เปลี่ยนขนาดได้ จะให้มันเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้ โอเค สวยละ ทำเยอะเดี๋ยวนาน โอเค ประมาณนี้ นี่ก็คือปุ่มตายซะแล้วก็เกิดใหม่ของผม โอเค เมื่อเราทำการออกแบบปุ่มเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปนะผมเราก็จะไปเข้าสู่เนื้อหาของโค้ดนั่นเอง ซึ่งผมจะไม่ให้มันเขียนผ่านเจ้าตัวของ Client โดยตรงนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ทำจาก Client ได้แหละ แต่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราจะให้คำสั่งเนี่ยมันอยู่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะผม เพื่อความปลอดภัยของเกมของเรานะผม โดยอย่างแรกที่เราจะทำนะครับผมก็คือเออเราจะสร้างเจ้าตัวสคริปต์เข้ามาใน Server Script นะผม เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์เข้ามาปุ๊บ แล้วก็เป็นเอ่อ control เออจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เราเพิ่มเป็นสคริปต์เลยแล้วกันเนาะ เป็นสคริปต์ตัวนี้ชึบ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อเราสร้างสคริปต์ไว้แล้วเนี่ยให้เราไปที่ replicate storage นะผมทำการเพิ่มโฟลเดอร์เข้ามาเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นเอ่อ remote เอ่อ remote button แล้วกันเนาะ จากนั้นก็ทำการสร้างเจ้าตัว remote event ข้างในนะผมเป็นอ่า button event เป็นเอ่อ event อ่าเป็น button event แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ก็คือสาเหตุที่ผมใช้ remote function เนี่ยก็คือผมจะรับค่าจากฝั่ง client เมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการกดเกิดใหม่หรือตายซะ มันก็จะยิงรีโมทไปให้เซิร์ฟเวอร์คำนวณว่าผู้เล่นทำการกด action ปุ่มไหน แล้วต้องการทำยังไง ดีกว่าให้เราไปทำในฝั่ง Client นะผม เพราะว่าเออมันอาจจะแลดูไม่ปลอดภัยเนาะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกนะว่าสาเหตุที่ผมมักจะทำในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เพราะว่าส่วนมากเนี่ยระบบเกมเราในการ control อะไรต่างๆ ภายในเกมเนี่ย เราต้องพยายามทำให้มันทำได้ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะ แต่มันก็จะมีในส่วนยกเว้นถ้าเกิดมันจะเป็นแค่ Client ที่มันเอ่อไม่มีผลกระทบหรือว่ามันไม่อันตรายนะครับผม โอเค ซึ่งผมก็จะเอ่อตั้งอันนี้ว่าเป็น action button แบบนี้ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาในส่วนของสคริปต์ตัวนี้แล้วก็ประกาศถึง service นะผม แล้วก็ทำการประกาศถึงเจ้าตัวของเอ่อ replicated storage นะผมเท่ากับเกม get service แล้วก็ replicate storage จากนั้นก็เรียกถึงเจ้าตัวของเอ่อ remote นะผม ขออภัย จากนั้นเราก็ประกาศถึงตัวแปรที่จะเก็บค่าเจ้าตัวของรีโมทนะผมก็คืออ่า button event เท่ากับอ่า replicate store เอ้ยไม่ใช่เอ้ยโถแล้วก็ wait for child เจ้าตัวของ folder นะผมก็คือ remote button แล้วก็ wait for child ไปอีกก็คือ button event โอเค เดี๋ยวเราก็เอ่อจะเขียน action ไว้ก่อนเนาะว่าเมื่อ remote เนี่ยเอ่อ on server event มา เราก็จะ connect โดยเราจะยิงค่ามาเอ่อสองค่าก็คือ player ที่ทำการยิงมาพร้อมกับ action action button จากนั้นเราก็จะทำการ print player dot name แล้วก็เป็น one two เป็น action button ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อกัน ก็คือในสคริปต์นี้เนี่ยมันก็จะรับค่าที่ยิงมาจากเจ้าตัวของ remote event ตรงนี้นะผม โดยพารามิเตอร์ที่เราจะรับก็จะมี หนึ่ง player ที่ยิงรีโมทมา แล้วก็ สอง เป็น action button ก็คือผู้เล่นยิงปุ่มอะไรมาผมก็จะมีปุ่มเกิดใหม่กับปุ่มฆ่าตัวตุยนะผม มันก็จะเป็นว่าเออผู้เล่นคนนี้อยากที่จะเกิดใหม่หรือว่าเอ่อ suicide นะครับผมประมาณนั้น <coughs> ต่อมาในส่วนของ ScreenGui เนี่ยผมก็จะทำการใส่ local script เข้าไปนะผมในนี้ปึ๊บ โดยตั้งชื่อว่าเอ่อ action button client แล้วแต่ที่คนเข้าใจนะ ก็อย่างแรกที่เราจะประกาศก็คือเราจะประกาศถึงเจ้าตัวเอ่อ remote event เหมือนกันนะ ก็ประกาศถึง replicated storage ที่มันเก็บไว้ก่อนเนาะ เท่ากับเกมเอ่อ get service replicate storage จริงๆก็มาก็ได้นะ ก็เขียนไปละ ก็เป็นเอ่อ remote เอ่อ button event เนาะ button event เท่ากับโอ้ยเท่ากับ replicate storage แล้วก็ wait for child เป็นในส่วนของเอ่อ remote แล้วก็ wait for child ไปอีกทีไปถึงเจ้าตัวของ button event โอเค จากนั้นเราก็จะมาประกาศถึงปุ่มนะ buttons นี่ก็คือปุ่ม ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเอ่อเอาปุ่มอะไรก่อนดี respawn button เท่ากับ script parent ไปเลยนะ แล้วก็ main game respawn button ก็คือเราประกาศโดยตรงได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะผม ไม่จำเป็นต้องไป wait for child หรืออะไรก็ได้ ต่อไปก็เป็นปุ่มของ kill button U T T O N เท่ากับ script parent แล้วก็เอ่อ dot main แล้วก็ dot kill นะผม โอเค ตอนนี้เราก็มีตัวแปร สอง ตัวที่เก็บปุ่มเกิดใหม่แล้วก็ปุ่มฆ่าตัวตุยนะผม ก็จะเป็นตัวแปรที่เก็บตาราง เป็นตัวแปรที่เป็นตารางนะผม ก็อาจจะตั้งชื่อว่า bu button button list เนาะ เท่ากับแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่ค่าในตารางก็ผมจะใส่เป็นเอ่อ bu button ตัวแปร button นะผม ก็เท่ากับเจ้าตัวปุ่ม respawn button จากนั้นก็จะมี action ด้วยนะผมก็คือเราจะมี action ของแต่ละ button ด้วยนะว่าไอ้ button เนี้ยมันมี action ในการเกิดใหม่ แล้วก็มี action ในการฆ่าตัวตุย เท่ากับ respawn แบบนี้ ก็คอมมาแล้วก็เพิ่มมาอีกตัว ก็อาจจะ copy เลยก็ได้นะปึ๊บ อีกอันก็จะเป็นเอ่อ kill button เนาะปึ๊บ แล้วก็ action ตรงนี้ก็จะเป็น kill แทนนะผม ตรงนี้ไม่มีแล้ว ลบออกไป ก็จะเป็นเอ่อ table แบบนี้ก็จะมีเก็บอยู่ สอง ตัว ก็คือมีปุ่มนี้กับปุ่มนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการเข้าเงื่อนไขเมื่อผู้เล่นทำการกดปุ่มผ่านเจ้าตัวตารางตรงนี้นะผม เราก็จะเอาตารางไป for loop นั่นเอง ต่อไปเป็นเราจะประกาศถึง for ปึ๊บ แล้วก็ใช้เป็น button button data แล้วกันเนาะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเราไม่ใช้ เราไม่ใช้เจ้าตัวตำแหน่งเขา เราใช้เป็นแค่เจ้าตัวพารามิเตอร์ที่เรารับค่าได้ ก็จะเป็น in pair ก็ได้นะ แล้วก็ทำการเรียกเจ้าตัวของ button list มาแล้วก็ดู ก็คือมันจะเหมือนเดิมที่เคยประกาศไปนะว่าเออมันก็จะใช้ตัวแปรเนี่ยมาวนลูปใน button list หาตามตรงนี้ มันก็จะเป็นตัวแปรที่อิงเจ้าตัวค่าในตารางตรงนี้นั่นเอง แล้วก็จะเอามาประกาศอีกทีหาปุ่มเนาะ local button เท่ากับ button เอ่อ data เนาะ dot button นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเอ่อ button dot mouse click dot connect function ปึ๊บแบบนี้เอ่อผมก็จะเขียนได้ว่าตัวนี้คือ variable ก็คือตัวแปรนั่นเอง ก็จะมีตัวแปรที่เราเก็บไว้ก็คือ หนึ่ง ปุ่ม แล้วก็ สอง action เนาะ ใส่ไว้ให้ครบนะเอ่อ local ก่อน action เท่ากับ button data ก็คือตัวแปรที่เก็บค่าข้อมูลในตาราง พร้อมกับดึงข้อมูลในตารางที่ชื่อว่า action ออกมา ก็คือดึงข้อมูลตัวนี้เก็บไว้ในตัวแปรนี้ ตัวแปรนี้เก็บข้อมูลของปุ่มนั่นเอง ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการ test ดูก่อนว่ามัน action ถูกปุ่มไหมนะผม แล้วก็จะอ่า warn แล้วกันเนาะ warn player เอ่อ ต้อง get player ด้วย แต่จริงไม่จำเป็น หรือก็จำเป็น ถ้าในอยู่ใน client เนี่ย เราสามารถ get player ผ่านตรงนี้ก็ได้นะ local players เรียก service player มาก่อน เท่ากับเกม แล้วก็ get service เป็น player ส่วนของ player เนี่ยก็จะเป็น local player เท่ากับ players dot local player นะผมแบบนี้ แล้วก็ print player dot name เอ่อทำการ was click click เอ่อ คลิกอะไรอะ button dot name เนาะ โอเค คลิกปุ๊บ แล้วก็ action to ปุ๊บ ก็จะเป็นค่าของ action โอเค น่าจะใช่นะเดี๋ยวลองดู ก็คือมันจะพิมพ์ชื่อผู้เล่น แล้วก็ผู้เล่นทำการกดปุ่มอะไร แล้วก็ผู้เล่น action ปุ่มคืออะไร อันนี้กดเกิดใหม่นะปุ๊บ MoMoRos mouse was click respawn button action to respawn อันนี้ก็เป็นตาซะปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะเป็น click kill button action to kill ประมาณนี้ ก็คือเจ้าตัวเอ่อเนี่ยมันจะเอามา loop ในเจ้าตัวของตัวแปรนี้ที่เก็บค่าตารางอย่างที่ผมบอกใช่ไหม ผมก็จะกำหนดตัวแปร button ก็คือตัวแปรเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลของชุดข้อมูลในตารางตรงนี้ เช่นอ่า button data เนี่ยมันไป match กับเจ้าตัวอันนี้ ผมก็กำหนดตัวแปรนี้มันก็จะดึง button ของข้อมูลชุดนี้มาก็คือ respawn button action ก็จะดึงข้อมูล action ของตารางนี้ก็คือ respawn มา จากนั้นเนี่ยมันก็จะมา connect อีกทีว่า button ของอันไหนเนี่ยทำการถูก mouse click แล้วก็มันจะทำการ connect กับฟังก์ชันตรงนี้ แล้วก็ print ข้อมูลตามที่เราดึงมานั่นเอง ประมาณนี้นะทุกคน เมื่อเราสามารถ action ข้อมูลในฝั่งตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะไปยิงข้อมูลเลยนะผม ก็คือเรามีการประกาศของ button event มาแล้วนะ เอ่อ ถูกไหมโอเค button event จากนั้นก็จะมาทำการยิงนะผม fire remote เนาะ ก็เรียกตัวแปร แล้วก็ fire ไปนะผม fire server โดยสิ่งที่เราจะยิงเนี่ย เราก็ไปดูก่อนว่าตอนแรกเรารับอะไร เรารับแค่ผู้เล่น แล้วก็รับ action ของปุ่ม เราไม่ต้องส่งอันนี้ไป เพราะฉะนั้นเราจะส่งแค่อะไรครับ เราจะส่งแค่ action ว่าทำไมเราถึงส่งแค่ action ทำไมเราไม่ส่ง player ไปด้วยใช่ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมว่าเรายิงมาจาก client เราเป็นคนยิงเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องส่งค่าตัวเองเข้าไปในรีโมทด้วย เพราะว่ารีโมทที่มันถูกยิงไปนั่นน่ะ มันยิงค่าของผู้เล่นที่ยิงไปด้วยอยู่แล้ว ก็คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันสามารถ get ค่า player นะผมที่ยิงรีโมทมาได้อยู่แล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปในฝั่งของ client ที่ยิงมานั่นเอง เรามาลองดูว่ามันทำงานได้ไหม มันน่าจะได้นะ เกิดใหม่ ปุ๊บ เห็นไหม MoMoRos want to respawn ถ้าเกิดตายซะล่ะ MoMoRos want to kill ประมาณนี้เลย ก็คือมัน get ค่าของเราจากเซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว แล้วก็รับค่า action เสร็จแล้ว ต่อไปเราอาจจะปิดตรงนี้ไปก็ได้ มันดูรกๆเนาะ โอเค จากนั้นเนี่ย เมื่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันฟัง action แล้วเนี่ย เราก็อาจจะมารับคำสั่ง action แบบง่ายๆ ลวกๆ ได้เลย โดยกำหนดให้ if action เท่ากับเท่ากับเอ่อ respawn then ก็อาจจะใช้เป็น else if แต่ถ้าเกิดเรามีแค่ สอง อันจริงๆ ไม่ต้องใช้ else if ก็ใช้ else ไปเลย ก็คือถ้าไม่ใช้ respawn แต่มันเพื่อความแน่นอนอ่ะ มันก็ต้องไม่ใช่อย่างอื่นนอกจากคำว่า kill เนาะ action button ก็เท่ากับเอ่อ kill then ประมาณนี้ เอ่อเราอาจจะเมื่อมันเช็คได้แล้วเนี่ยว่ามันจะเช็คว่า if ค่า action button ที่ยิงมาเนี่ยมันเท่ากับค่าข้อความว่า respawn หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็น kill ถ้าไม่ใช่อีกก็ไม่เข้าเงื่อนไขเลย แล้วก็จะใส่ในเงื่อนไขว่า player respawn นะผมเอ่อมันใช้ได้ไหมฟังก์ชันเนี่ย เดี๋ยวผมลองกันนะ ผมไม่เคยเขียนฟังก์ชัน respawn เลยแต่เอเอสักครู่นะทุกคน เอเหมือนเหมือนมันจะไม่มีคำสั่งตายนะ มีแต่กำหนดให้ผู้เล่นเนี่ยเลือดเท่ากับศูนย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ขออนุญาตลอง respawn ก่อนว่ามัน respawn ได้หรือเปล่าคำสั่งนี้ ไม่ได้นะ ก็คือมันไม่ได้ใช้ตัวแปรนี้ เหมือนว่ามันจะไม่ อ๋อ มันไม่สามารถทำกับ player ได้เนาะ ผมก็ลืมไปเลย มันจะสามารถทำได้แค่กับเจ้าตัวของ humanoid หรือว่า character เดี๋ยวเรามาลองเอ่อ get ค่าเนาะ เป็นเอ่อ player object ลืมไปเลย เท่ากับเอ่อ local character นะผม เท่ากับ player dot character แล้วก็ต่อไปเป็นเอ่อ local humanoid ถูกหรือเปล่า เขียนผิด humanoid เท่ากับเป็น character แล้วก็ find first child humanoid นะผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกับ character ว่ามันได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ได้ละตรง kill อ่ะ เพราะว่าเรากำหนดถึง humanoid ได้ละ ก็เป็น humanoid dot health เท่ากับศูนย์อันนี้คือค่าได้ละ แต่เดี๋ยวผมขอลองเอ่อคำสั่ง respawn ว่ามันใช้งานได้ไหม ไม่ได้หรอ ไม่แน่ใจผมไม่เคยใช้เลยฮะคำว่าคำสั่ง respawn เนี่ยมันหรือมันมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะมีหรือเปล่าอ๋อแต่ตายเนี่ยตาย ตายมันตายได้ละตอนนี้ แต่เหลือแค่ respawn ใช่ไหม เดี๋ยวขอลองก่อนนะทุกคนว่าเราจะใช้คำสั่งอะไร อืม ถ้าจะไม่ผิดมันน่าใช้ โอเค เดี๋ยวผมลองใช้ player แล้วก็น่าจะโหลดใช่ปะโหลด character นะ มันน่าจะเหมือนการ respawn นะทุกคน เดี๋ยวลอง test ดูก่อน โอเค อันนี้คือตาย มันก็จะกดได้หลายครั้งนะ ถ้าเกิดเราไม่มีการบล็อก อันนี้เกิดใหม่หรือเปล่า เอ้ย อ๋อ นี่ไง ใช่ปะมัน มันเคย respawn ใช่ปะทุกคน ชึบ อืม ไม่แน่ใจมัน มันน่าจะ respawn แหละ มันโหลด character ใหม่ เดี๋ยวผมลองปรับเลือดให้เป็นสัก เอ่อ ปรับเลือด ลองไปปรับในตัวอีก อ่ะ ตัวนี้ ขออนุญาตนะสักครู่นะทุกคน ผมจะปรับให้เลือดเนี่ย มันอยู่ที่ health display ห้าสิบปุ๊บ นี่ใช่เลือดหรือเปล่า เอ๊ะ ใช่เลือดหรือเปล่าวะ นั่นนี่ เลือดอยู่ซ้าย อันนี้ health อ่ะหนึ่งไปเลย โอเค โอเค เราก็ลองกดเกิดใหม่ดูนะ มันเลือดมันจะดีไหมปึ๊บ โอเค สรุปก็คือตอนนี้เราสามารถกดตุยได้ แล้วก็กดเกิดใหม่ได้ตามที่ท่านผู้ชมขอมานะผม โอเค นี่ก็เป็นแนวทางเนาะ ซึ่งเราก็จะทำการส่ง แล้วก็ Action Button มาจากฝั่งของ Client แล้วก็ให้เซิร์ฟเวอร์เป็นตัวประมวลผลแล้วก็จัดการนั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ในการสอนทำปุ่มเกิดใหม่ Respawn ผม แล้วก็ปุ่มตุยเองนะผม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำสอนอะไรก็ไว้เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอกันนะครับผม ไว้หลายๆคนที่ขอมาผมก็จะรีบทยอยทำให้นะผม ต้องขอโทษจริงๆที่หายไปนานมาก เพราะว่าไปจัดการเวลาชีวิตอะไรอีกเยอะแยะ ซึ่งตอนนี้ก็จะกลับมาให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบจริงๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อยู่กับผมมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord ของพวกเรา พวกเรามีครอบครัวแล้วผม เราจะไปเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็จะไปจัดกิจกรรมอะไรด้วยกันนะผม ไว้เจอกันใน Discord นะครับผม บ๊ายบาย